สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดถึงอาชีพร้านรับซื้อของเก่าในช่วงนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาชีพร้านรับซื้อของเก่าในช่วงนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นโอกาสทองของร้านรับซื้อของเก่าเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก็คือปรับตัวขึ้นทุกตัวเลยค่ะ ปรับตัวขึ้น ในรอบ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาเงียบและตกต่ำมากเลยนะคะ ของเก่า แต่ช่วงนี้ปรับตัวขึ้นสูงมากเลยค่ะ ก็คือสูงในรอบ หกเจ็ด ปีเลยค่ะ พอปรับตัวขึ้นราคาสูงนะคะ ลูกค้าก็ทยอยเอาของออกมาขายกันเยอะมากในช่วงนี้นะคะค่ะ ก็เหมือนเป็นโอกาสทองของร้านรับซื้อของเก่าในช่วงนี้เลยนะคะ ใครเปิดร้านรับซื้อของเก่าในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้แบบกำไรดีแล้วก็ได้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าของเก่าเนี่ย หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ของเก่าราคาแบบตกต่ำมากเลยนะคะ ราคาเงียบมากเลยค่ะ จนร้านรับซื้อของเก่าหลายร้านเนี่ยอยู่แทบไม่ได้เลยค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาสูงมากนะคะ ก็คือปรับตัวขึ้นตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองแดงทองเหลืองเหล็กอะไรก็ตามนะคะ ปรับตัวขึ้นตลอดเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็หลายคนก็บอกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโอกาสทองของร้านรับซื้อของเก่า ในขณะที่โควิด วิกฤตรอบที่สามนะคะ แต่เป็นช่วงแต่เป็นความโชคดีของร้านรับซื้อของเก่าที่ของปรับตัวขึ้นนะคะ พอของปรับตัวขึ้นเนี่ยลูกค้าก็เอาของออกมาขายกันเยอะมากช่วงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็เลยมาพูดถึงร้านรับซื้อของเก่าในช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้กำลังราคาสูงมากแล้วก็สูงมากในรอบ หกเจ็ด ปีด้วยค่ะค่ะสำหรับคนที่อยากจะทำอาชีพร้านรับซื้อของเก่านะคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สนะคะค่ะ ก็คือ เก้า เทคนิคของเก่ากำไรวันละพันสองพันนะคะค่ะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้นะคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะค่ะสนใจก็ทักมาได้นะคะ ในคอร์สนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้คนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ จากโค้ชศิรัตน์ค่ะ